ผมเนื้อฟานนะผมที่เขาขายตามริมทางตลาด ถนนนะตอนนี้เป็นถนนที่เชียงตุง ให้เด็กให้ดูนะผม
我去你玻璃老板
มันโดนเซ็นเซอร์นะผมนะฟานอันนี้เป็นตลาดชนเผ่าเขานะผม ชาวบ้านจะเอาสินค้ามาวางขายนะผมมีทั้ง ผึ้งแล้วก็ เนื้อฟานนะให้ดู ไม่ได้ถามนะ
เอาราคาเนื้อ
กิโลก็เหอกิโลก็เหอกิโลก็เหอนี่
เนื้อกิโลมันจะนี่ไปตัวนี้มึงเนื้อว่านี่ไปขวาง
อ๋อเป็นขอนนะโอเคโอเคเดินมาตัวเดินมาตัวผมเนื้อควานนะเดี๋ยวดู มดส้ม แล้วก็ผักกูด
นี่ลูกละ
แล้วก็เห็ดนะผม โน่นเขาขายยาแต่โน่นนะอันนี้แวะริมทางนิดๆหน่อยนะ เรียกว่า อันนี้เป็นน้ำผึ้งนะผม น้ำผึ้ง แล้วก็มีผึ้งด้วยนะผมตัวเขาซื้อขายกัน สินค้าจังหวัดริมทาง นี่เป็นอ้นนะ สัตว์ อยู่ในกรงนะ ขายไม่ได้เดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์ ครับผม ดูนะ ตอนนี้เป็นตลาดริมทางนะผมที่ทางระหว่างเชียงตุงชนเผ่าชาวบ้านเขาเอาสินค้ามาวางขายกันตรงนี้นะ แวบ รถก็มาแวะซื้อกันนะผม ครับผมจะดูต่อนะ นี่เรียกว่าลูกค้ามาแย่งกันซื้อนะผมจะมี ทั้งพวก อะไรไข่มดส้มมีทั้งหน่อไม้ ผึ้ง เมื่อกี้ไม่เห็นเนื้อฟานเนื้อกวางก็มีนะผม แต่ถ้าจะจริงได้แถวนี้นะ
นี่
ริมถนนนะไปเชียงตุงท่าขี้เหล็กท่าเหล็กเชียงตุงนะผม ดูต่อ นะผมดูตลาดสินค้าชนเผ่าเขา เป็นตลาดสินค้าชนเผ่าริมทางนะผม ชาวบ้านแบบชนเผ่าเขาเอาสินค้ามาวางขายตะกี้ผมไปดูด้านในนะมีทั้ง เนื้อกวางเนื้อฟานแล้วก็มี ไข่มดส้มนะผมมีรังผึ้งมีผึ้ง ตรงนี้ที่เห็นในกรง ที่เห็นในกรงตรงนี้นะผมเป็นเนื้อตุ๋นนะคล้ายๆว่าเนื้อตุ๋นแล้วในกรงนี้นะเขามาวางขายเป็นตัวเป็นๆนะผม เขาวางขายตัวเป็นๆนะ อันนี้เป็นมดส้ม ชาวบ้านชนเผ่านะตลาดชนเผ่าริมทางผม ริมทางทางที่จะไปท่าขี้เหล็กเชียงตุงผม เนื้อฟานเนื้อกวาง ตะกี้เห็นด้านในแป๊บๆแล้วก็จะมีนะหน่อไม้ พืชผักผลไม้หน่อไม้นะผม วิถีชาวบ้านที่ทางเขาไปละ ครับผมจะดูต่อ ดูบรรยากาศ